สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผม Shan pair book Channel นะครับผม วันนี้ผมก็ไปเซเว่นมานะครับ ไปเห็น นี่เป็นหมากฝรั่งปกติเรากินกันสิบห้าบาทอันนี้ในสิบห้าบาท แล้วก็ไปเจอนี่ออกใหม่นะครับ ออกใหม่ กล้องไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ออกใหม่นะครับ อันนี้ อันนี้ยี่สิบห้าบาท ต่างกันสิบบาทนะ อันนี้มันจะมี มันจะมี <laughs> แปดเม็ด กินไปแล้ว <laughs> กินไปแล้วหกหรือสองนะครับ อันนี้เราเคยกินกันอยู่เนาะ อันนี้ออกใหม่ยังไม่เคยกินนะครับ แล้วผมจะลองนี้ก่อนนะ ลองสิบห้าบาทนะครับ ลองกินดูว่ามันรส รสชาติอะไรนะ อันนี้อร่อยสดชื่น เป็นใบสะระแหน่ ทั่วไปนะครับ ชา อันนี้จะมีสามซองนะครับ ผมอดใจไม่ไหวผมลองแล้วซองหนึ่ง มาลองกับเพื่อนๆอีกซองหนึ่ง ข้างในซองใหญ่ขนาดนี้ข้างในมีแค่สองเม็ดนะครับ อันนี้จะมีรสหวาน ไม่ค่อยซ่าปากเท่าไหร่นะครับ สดชื่น พืดอ่า คิดว่ามีเยอะนะครับ มีแค่สองลูกนะครับทุกคน เห็นไหม มีแค่สองลูกเล็กๆแค่นี้ โอ้ย ลงแล้วเม็ดหนึ่ง เอา นี่ เล็กนิดเดียวครับ เดี๋ยวลอง ลองกินดูนะครับ มันบอกภายในสามวิสดชื่น นี่ ยาอมแรงที่สุด เข้มข้นที่สุดนะครับ ลดปฏิกิริยาในช่องปากด้วย เหมาะสำหรับคนที่ ดื่มแอลกอฮอล์ ดื่มเหล้า กินเบียร์ กินบุหรี่นะ เหมาะมากเลยครับวันนี้ โอ้ แบบขมเลยครับ
สดชื่นจริงๆ ขมสดชื่นจนขมอะครับ
โอ้ ไม่ไหว บอกเลยนะถ้าคอ ไม่ คอไม่แข็งมากกินไม่ได้นะครับอันนี้ผมกินไม่ได้ ขมมากอันนี้ ขมจริงๆ สำหรับคนกินเหล้าสูบบุหรี่เนี่ยไม่อยากให้เมียรู้ว่ากินสูบ กินเหล้าสูบบุหรี่เนี่ยอันนี้ตัดกินได้เยอะมากเลย รับรองว่าเมาส่างทีเดียวนะครับขมมาก ผมกินอันนี้ดีกว่า อันนี้ อันนี้สำหรับเคี้ยวเล่นๆนะโอเคครับเนี่ยอร่อย วันนี้บอกเลยว่า ถ้าคอไม่ถึงจริง อย่าลองนะครับขมมาก ซองนึงไม่ว่ามีแค่สองเม็ด เม็ดเล็กๆมีแค่ทั้งหมดมีสามซองนะครับ ยี่สิบ ยี่สิบห้าบาท อันนี้ มีแปดเม็ด สิบห้าบาท ปกติผมว่านิยมกินสีนี้แหละครับแต่ว่าอันนี้เห็นออกใหม่ ไว้ลองดูมาเปรียบเทียบกันว่า ราคาต่างกันสิบบาทอันนี้ยี่สิบห้าอันนี้สิบบาทเนาะ ผมไม่ได้ลองดูว่าอ๋ออันนี้สิบห้า <laughs> อันนี้สิบอันนี้ยี่สิบห้าผมไม่มาลองดูว่ามันต่างกันยังไง บอกเลยว่าอันนี้ คอผมไม่รับครับขมมาก แล้วก็แบบ สดชื่นแบบแบบลงลำคอไปเลยถ้ากินน้ำน่าจะถึงลำไส้เลยแหละ วันนี้ก็เท่านี้นะครับ มาทดลองให้เพื่อนๆได้รู้ว่า ของออกใหม่ มามันไม่ค่อย มันยังไงอะ <laughs> ก็อยากรู้อยากลองอะครับก็เลยลองดูมัน ไม่ไหวกับ คอรับไม่ได้ครับอันเนี้ย แต่ถ้าสำหรับคนที่ชอบขมก็ ลองดูครับ รับรองว่าสดชื่นยาวนานแน่นอนแต่ว่ามัน รสมันขมมากไป โอเคเจอกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆจะมา รีวิวให้เพื่อนๆอีกครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย